ประคอง คำว่าประคองตรงนี้ก็คือให้คนทั้งหลายนั้นได้เห็น ว่าความ เมตตา หรือว่าพระกรุณาของพระพุทธองค์นั้น ได้ เปี่ยมล้น อุบัติขึ้นมาเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก เพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลก หลายครั้ง สิ่งที่ ภิกษุหรือว่าคนที่เป็น สาวกของพระองค์ได้ผิด พระพุทธองค์ก็ทรง ฉายแสง ไป แล้วก็แนะนำทางที่ถูกต้องให้ อย่างภิกษุ พิจารณาเรื่องฌาน ไปเกี่ยวกับเล่นกสีกระดินต่างๆ พระพุทธองค์ทรงเห็นก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ทาง พระพุทธองค์ก็เลย ให้ภิกษุนั้น ได้ รู้สึกตัว ฉายแสงไปให้เห็น ในขณะนั้นภิกษุนั้นก็พิจารณา สิ่งต่างๆเช่น ใบไม้ ซึ่งไม่มี จิตวิญญาณครองก็ยังเสื่อมโทรมไปได้ แต่เนี้ย หลังจากภิกษุนั้นรู้สึกตัวเห็นอนิจจลักษณะแล้ว ก็ขณะเดิน ทางได้เห็นดอกบัว ที่เด็กๆช่วยกันเก็บแล้ว นำมาไว้บนตลิ่ง ก็เห็นว่าดอกเบียวดอกบัวนั้น พอ แยกจากสิ่งที่ไม่มี จากต้นของมันก็เหี่ยวแห้งและเฉา ในที่สุด พออย่างนี้แล้ว พอพิสูจน์ว่านี่ขนาดไม่มีอะไรคลองนะ จะเสื่อมโทรมไปได้ฉันใด ก็ ไม่ต้องคำนึงถึงเลยสิ่งที่ไม่ สิ่งที่มี ใจคลองเนี่ยจะไม่เสื่อมโทรมพอน้อมอย่างเงี้ยพระเจ้าก็ได้โอกาสก็ได้ แสดงธรรมให้ฟังเธอพิจารณาอย่างนั้นนะถูกแล้ว และก็ให้เธอนั้นพิจารณาเรื่องนี้จน สามารถที่บรรลุธรรมได้ในที่สุด ก็ชี้ให้เห็นว่าสิ่งใดก็ตามที่ไม่ใช่ทางพระพุทธองค์ก็จะทรง แนะนำให้มาสู่ที่ทาง และเมื่อตัวนำสู่ที่ทางแล้วพอได้โอกาสก็จะแสดง คาถาสั้นๆให้สติให้ปัญญา ใครได้ฟังแล้วก็ได้บรรลุธรรมในทันที ตรงนี้คือเรื่องที่เรียกว่า ตามดู